ก็วันนี้พามาดูโรงงานอีกโรงงานหนึ่งเนาะที่เรากำลังทำณตอนนี้เนาะก็จะเป็นโรงงานที่เกี่ยวกับสีย้อมผ้าสารเคมีอะครับที่เอาไปย้อมพวกเส้นใยผ้าอะไรพวกเนี้ยครับ
อือหือ แล้วทีนี้เราเข้ามาทำอะไรให้เขาอะ
ก็คือโรงงานเนี้ยมีแผนปิดกิจการเนาะก็คือเราเนี้ยเข้ามาหาผู้ซื้อเข้ามาประเมินมูลค่ามาดูแลเรื่องการรื้อถอนดูแลเรื่องความปลอดภัยดูแลเรื่องด้านสิ่งแวดล้อมให้กับโรงงาน
มันต่างจากโรงงานอื่นไงที่เราเข้าไปทำอย่างเงี้ย
ความยากของที่นี่แล้วกันเนาะความยากของที่นี่คือเครื่องจักรเนี้ยมันอายุค่อนข้างมากอายุ 40-50 ปีเลยบางตัวครับก็การที่เราจะส่งเครื่องจักรแต่ละประเภทเนี่ยครับดันไปให้กับผู้ที่เอาไปใช้ต่อเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่าเครื่องจักรมันเก่าทีนี้มันอาจจะใช้ได้แค่บางช่วงของลายผลิตอะไรอย่างเงี้ยครับที่จะดันไปใช้งานต่อได้
แล้วแบบนี้คือเครื่องอะไรคะพี่
ก็ด้านหลังของเราครับมันจะเป็นเครื่องเพสเนาะเครื่องกดรีดน้ำออกจากสีฝุ่นนะครับเป็นสีแป้งมันจะใช้แรงกดไล่น้ำออก
อืม
ครับทางนี้ก็จะเป็นแท้งไซโลมันจะเป็นการทำพวกสีน้ำพวกสารเคมีอะไรเงี้ยก็จะเป็นถังผสมถ้ามองไม่ในถังครับมันจะเป็นเหมือนเป็นถังใหญ่ๆเนาะแล้วก็จะเป็นใบพัดในการผสม
อืม แล้วคือเจ้าของอ่ะเราไปหาเจ้าของโรงงานเราไปติดต่อเขาได้ไงหรือว่าเขาติดต่อเราเข้ามา
ที่เนี่ยครับจะเป็นในส่วนของโรงงานติดต่อเราเข้ามาก็คือทางโรงงานนะครับเห็นเทียบกับโปรเจกต์ที่แล้วก็คือบอกต่อเนาะแล้วก็สนใจติดต่อเราเข้ามาให้เราเข้ามาช่วยดูแลโปรเจกต์
อืม อืม
ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเครื่องหรือสนใจซื้อหรือสนใจขายเครื่องทั้งหลายแหล่เนาะก็สามารถติดต่อมาหาทาง BidMy ให้ช่วยดูแลได้ครับ